อ่าสวัสดีครับผม สวัสดีเดือนกันยายนนะครับผมต้นเดือนนี้นะครับผมวันที่หนึ่งเริ่มต้นแล้วนะครับผมวันนี้รวยนะครับ ก็ขอให้นะครับผมลูกค้านะครับผมเจอแต่สิ่งดีๆนะครับ เริ่มต้นเดือนกันด้วยนะครับผม อ่าโปรโมชั่นร้อนแรงนะครับผม L สี่ ศูนย์ สอง แปด เดี๋ยวภูผาพาไปดูมีอะไรใหม่ๆบ้างนะครับผม ก็เป็นตัวนี้นะครับผม L สี่ ศูนย์ สอง แปด นะครับผมดาวรับรถนะครับอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมแต่ว่าลูกค้านะครับผม อ่าไม่ได้จ่ายเงินนะครับผมทางร้านเป็นคนออกให้เลยนะครับผมรับรถศูนย์บาทไปเลยนะครับผม L สี่ ศูนย์ สอง แปด นะครับ ก็มีลูกค้านะครับผมสอบถามมานะครับผมว่าอยากจะให้นะครับผม ค่างวดที่ถูกลงทำยังไงบ้างภูผาก็ แนะนำแบบนี้นะครับผมเราเอาตัวรถไปดันนะครับ แล้วก็ตัวผ่านไปก่อนนะครับ ค่างวดเป็นยังไงเดี๋ยวมาลองฟังดูกันนะครับ งวดย่อยเดือนละ สองพัน สองพัน ใช้ก่อนผ่อนปีหน้ายังอยู่นะครับผมกันยายนนี้ก็เดือนสุดท้ายแล้วนะครับ อ่า ก็งวดย่อยเดือนละ สองพัน สองพัน เนี่ยมกราปีหกเก้านะครับ พอถึงงวดใหญ่ นะครับผมก็เดือนธันวานะครับผมจะจ่ายเดือนอ่าจะจ่ายอยู่ที่ นะครับผมรอบปีนะครับ หนึ่งแสนกับ สามพัน บาทเท่านั้นนะครับผมก็แนะนำแบบนี้นะครับผมโรตารี่เราก็สามารถซื้อเพิ่มตามหลังแบบนี้ได้นะครับ อ่าค่างวดเราจะได้ไม่หนักแล้วก็ไม่ได้จ่ายดอกเบี้ยเยอะนะครับ นี่เอกสารในการออกก็ใช้บัตรทะเบียนบ้านคนซื้อแล้วก็คนค้ำหนึ่งคนนะครับ ตัวนี้ก็ตัวใหม่นะครับผม Synchro Shuttle นะครับอ่ารับประกันให้สองปีนะครับ หรือว่า หนึ่งพันห้าร้อย ชั่วโมงนะครับผม จัดส่งให้ทั่วประเทศ นะครับผม สนใจก็ติดต่อเซลล์ภูผาได้นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง แปด ศูนย์ สาม ห้า สี่ เซลล์ภูผา รอลูกค้ามาเป็นเจ้าของอยู่นะครับ